ค่อย <coughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนการทำแผนพับใน Microsoft Word กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เมื่อเราเปิด Word ขึ้นมานะคะ เราจะทำการเช็ค Word ก่อนว่าหน้ากระดาษเป็น A4 หรือไม่นะคะ ให้กดเข้าที่เค้าโครงค่ะ พอกดไปที่เค้าโครงแล้วนะคะ หลังจากนั้น เลือกที่ขนาดค่ะ แล้วก็มาติ๊กที่ A4 นะคะ แล้วมันจะปรับกระดาษเป็น A4 อัตโนมัติค่ะ พอวาง A4 เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาการวางแนวนะคะ ให้เลือกเป็นแนวนอนค่ะ มันก็จะเป็นแนวนอนแล้วนะคะ แล้วก็ระยะขอบนะคะ ให้เลือกแคบนะคะ ค่ะ แล้วก็เราจะมาแบ่งคอลัมน์กันนะคะ แบ่งคอลัมน์ให้เป็น3คอลัมน์โดยการกดคอลัมน์เพิ่มเติมนะคะ กดที่3คอลัมน์นะคะ แล้วก็ติ๊กที่เส้นคั่นระหว่างคอลัมน์ด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาพิมพ์เส้นคั่นจะได้ขึ้นค่ะ กดตกลง ตอนนี้เรายังจะไม่เห็นเส้นคั่นนะคะ เราต้องพิมพ์ให้มันสุดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการพิมพ์ให้ดูค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นคอลัมน์ขึ้นมา3คอลัมน์นะคะ ต่อไปจะเป็นการลงเนื้อหานะคะ ลงเนื้อหากันเลยนะคะ แล้วก็เนื้อหานี้นะคะ เราไปเตรียมมาจากเน็ตหรือว่าหนังสือที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะคะ โดยย่ออันนี้เราจัดหน้าได้ตามสบายเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวเราจะมาปรับตัวอักษรอีกครั้งหนึ่งนะคะเราลงเนื้อหากันต่อ คราวนี้เราจะใช้อักษรเป็นอังสนาไทยสารบัญค่ะขอโทษค่ะ อันนี้เราก็ซูมดูก็ได้นะคะอันไหนผิด อันไหนใหญ่เราก็ลดลงค่ะ อันไหนเล็กเราก็เพิ่มขึ้นนะคะ ทำให้มันสวยค่ะ ค่ะและนี่ก็คือการทำแผนพับ ใน Word แบบย่อนะคะ เชิญพบกับเนื้อหาต่อไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
สอนโปรแกรม Excel นะคะในการคำนวณค่ะ อันดับแรกเราก็เข้าโปรแกรม Excel เลยนะคะ ค่ะ เราจะคำนวณ สูตรที่เราจะใช้ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือสูตร SUM นะคะ ใช้ในการหาผลรวมค่ะของราคาสินค้านะคะ อันดับแรกเราก็พิมพ์ลำดับนะคะ ลำดับ ถ้ามันไม่ค่อยเห็นก็ขยายค่ะ ลำดับที่ 1ลำดับที่ 2ลำดับที่ 3ลำดับที่ 4ลำดับที่ 5นะคะ ต่อมาก็เป็นรายการสินค้านะคะ รายการ แว่นตานะคะ แว่นตา แล้วก็จะมีเสื้อยืด แล้วก็จะมีเสื้อกันหนาวนะคะ เสื้อ กันหนาว ถ้ามันไม่พอเราก็สามารถขยายตารางได้นะคะ เสื้อกันหนาว แล้วก็จะมี กางเกงนะคะ กางเกง แล้วก็จะมี กระเป๋านะคะ กระเป๋า ต่อไปก็จะเป็น ราคานะคะ ราคา แว่นตา500 บาทนะคะ เสื้อยืด800เสื้อกันหนาว 1,350 นะคะ กางเกง 1,500 บาท กระเป๋า 2,450 นะคะ ต่อมาเราก็จะทำการหาผลรวมนะคะ ผลรวม เราสามารถ เลือกที่ผลรวมอัตโนมัติเลยนะคะ ในการ หาผลรวมของราคาสินค้าที่เราต้องการหานะคะ ผลรวมอัตโนมัตินะคะ ถ้าเราต้องการหาผลรวมเราก็คลิกที่ผลรวมได้เลยค่ะ ค่ะ พอเราคลิกแล้วมันก็จะขึ้นสูตรให้เรานะคะ สูตรก็คือ SUM นะคะ C2 ต่อ C6 ค่ะ แล้วเราก็สามารถกด Enter ได้เลยนะคะ พอเรากด Enter แล้วนะคะ มันก็จะเป็นผลรวมราคาให้เราค่ะ ราคาสินค้านะคะ ราคาผลรวมทั้งหมดก็จะเป็น 6,600 บาทค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในการหาผลรวมสูตร SUM นะคะ SUM ก็คือเซลล์เริ่มต้นนะคะ ต่อเซลล์สุดท้ายที่ต้องการหานะคะ C2 ก็คือเซลล์เริ่มต้น ส่วน C6 นะคะ ที่ไปเมื่อกี้ก็คือเซลล์สุดท้ายที่ต้องการหาค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โปรแกรมนำเสนอนะคะ ด้วยแอป Canva ทำอินโฟกราฟิกค่ะ พอเราเข้ามาในหน้าแอป Canva นะคะ เราก็เข้ามาในคำว่าอินโฟกราฟิกแล้วเลือกหาเทมเพลตได้เลยค่ะ พอเราเลือกเทมเพลตได้แล้วนะคะ เราก็กดเข้าไปที่เนื้อหาที่เราหามาคือเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์สมัยใหม่นะคะ แล้วก็ Copy มาวางเลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากค่ะ แล้วก็จัดให้มันสวยๆเหมือนเราค่ะ ถ้าเรามองไม่เห็นนะคะ ก็ให้ดีไซน์ขึ้นให้มันตัวใหญ่ๆนะคะ ถ้าเราคิดว่าตัวอักษรแบบนี้มันไม่ชัดเราก็เปลี่ยนนะคะ เราสามารถเปลี่ยนได้ตามที่ใจเราต้องการเลยค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนเสร็จแล้วมันตัวใหญ่เราก็ลดขนาดลงนะคะ สัก 30 เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปคัดลอกหัวข้อที่เราหาข้อมูลมาใส่ไว้เลยนะคะ ถ้าตรงไหนเราไม่เอาเราก็ delete ออกเลยค่ะ ถ้าเราจะเปลี่ยนนะคะ เราก็ตัวหนาแล้วเราก็เปลี่ยนตัวหนังสือเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มให้มันตัวใหญ่ๆ เราจะได้เห็นชัดค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จัดตัวหนังสือให้สวยๆนะคะ เปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นเหมือนกันเลยนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนตัวหนังสือแล้วก็เพิ่มขนาดตัวหนังสือตามที่เราต้องการเลยค่ะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ซึ่งในแอป Canva นะคะ มีหลายเทมเพลตที่เราจะเลือกใช้ได้ทั้งรูปภาพและวิดีโอ ตอนนี้เรานำเสนอเป็นการทำอินโฟกราฟิกนะคะ ถ้ามันบังเราก็มาบอกเลยนะคะ แต่การที่เราจะเลือกทำอินโฟถ้าเราไม่อยากทำ เองนะคะ เราก็จะเลือกที่มันเกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราจะนำมานำเสนอด้วยนะคะ แต่วันนี้แค่มาทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็คความเป็นระเบียบหลังจากนั้นเราก็กดแชร์ แล้วก็ดาวน์โหลด แบบ PDF นะคะ ตัวหนังสือค่อยจะไม่เฟื่อน ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ลองการดาวน์โหลดนะคะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรากดเซฟลงไปค่ะ แค่นี้เราก็จะได้งานที่ มีความเป็นระเบียบสวยแล้วก็ น่ารักค่ะ